แดดร้อนจัด ตัดสินใจถอดชุดผู้กำกับบังแดดให้กับผู้บาดเจ็บ ชาวเน็ตแห่ชื่นชม ผู้กำกับหนองสองห้องเผยนาทีนั้นเห็นคนเจ็บนอนรวยริน รอรถกู้ภัยในสภาพอากาศร้อนจัด สิ่งที่บังแดดได้ในนาทีนั้นก็คือเครื่องแบบ ถอดออกมาแล้วเอาไปบังแดดให้ผู้บาดเจ็บอุบัติเหตุข้างทาง ชาวเน็ตแห่ชื่นชม หลังจากมีคลิปภาพตำรวจนายหนึ่งถอดเครื่องแบบตัวเองเอาไปบังแดดให้กับผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุบนท้องถนนในเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ชาวเน็ตต่างชื่นชมและอยากทราบว่าตำรวจนายนั้นเป็นใครสังกัดสภ.ไหน จนกระทั่งทราบต่อมาว่าตำรวจนายดังกล่าวที่ปรากฏในโลกโซเชียลคือ พันตำรวจเอกอนันต์ทองบันเทิง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองสองห้อง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ไปช่วยผู้ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนน และเป็นช่วงที่ที่อากาศร้อนจัด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปสอบถามพันตำรวจเอกอนันต์ทองบันเทิง ได้กล่าวว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาในระหว่างที่สภ.หนองสองห้องได้ทำการตั้งด่านบริเวณหน้าสถานีตำรวจเพื่อชะลอความเร็วรถก่อนที่จะเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ก่อนถึงตัวเมือง โดยมีผู้ใช้รถแจ้งมาระหว่างขับผ่านด่านว่าเกิดอุบัติเหตุมีผู้บาดเจ็บหลายรายห่างจากด่านประมาณ ห้า กิโลเมตร ตนจึงนำเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทันทีพบว่าเป็นรถกระบะชนกันมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย มีชาวบ้านออกมาช่วยปฐมพยาบาลบ้าง เพื่อรอรถหน่วยกู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ พันตำรวจเอกอนันต์ได้กล่าวด้วยว่าคนที่บาดเจ็บหนักที่สุดในเคสนี้ก็คือลุงอายุประมาณ หกสิบ ปี ขาทั้งสองข้างหักผิดรูป จึงเข้าไปหาแนวทางช่วยเหลือ มีชาวบ้านพยายามปฐมพยาบาลอยู่ สองสาม คน แต่ตนไม่ให้เคลื่อนย้าย เพราะอาจจะเป็นอันตรายมากกว่านี้ค่ะ แต่จุดที่ลุงนอนอยู่ไม่มีร่ม ไม่มีต้นไม้ มีเพียงชาวบ้านเอากระดาษมาบัง ไม่สามารถบดบังแสงแดดที่ร้อนจัดได้จึงเห็นเครื่องแบบของตนเองที่คาดว่าน่าจะเอามาบังแดดให้กับลุงได้ดีที่สุด จึงถอดออกมาแล้วให้พลเมืองดีช่วยกันถือบังแดดให้ค่ะ สิ่งที่ทำไปไม่ได้คิดอะไร เพราะเป็นช่วงฉุกเฉิน ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการบรรเทาไปก่อน พอมาเห็นชาวเน็ตมาชื่นชมส่วนหนึ่งรู้สึกดีใจ สิ่งสำคัญที่ตั้งใจคือทำ
ทางผมและก็ทางทีมงานนะครับก็เราตั้งจุดชะลอความเร็วกันอยู่นะครับก็กวดขันวินัยการจราจรช่วงสงกรานต์เราอยากจะชะลอความเร็วรถนะครับจงเป็นขาเข้าเมืองบุรีรัมย์แต่ว่าเวลาประมาณสักสิบโมง สิบ สิบจุดสามศูนย์ น โดยประมาณนะครับ ก็รถที่เขาเข้าผ่านด่านเนี่ยเขาก็เหมือนกับบอกเราว่าสักครู่เนี่ยเขาเพิ่งเห็นอุบัติเหตุรถน่าจะชนกันแล้วมีการพลิกคว่ำผมก็เลยออกไปกับทางร้อยเวรสองศูนย์นะครับ ก็ไปเห็นเนี่ยก็เป็น เอ่อ เอ่อเหตุรถชนนะครับ แล้วก็มีคู่กรณีมีรถที่คว่ำลงข้างทาง แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บที่รับการปฐมพยาบาลอยู่นะครับ ก็ ให้ทางทีมงานเนี่ยช่วยดูเรื่องอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรจัดเรื่องการจราจรก่อนป้องกันอุบัติเหตุ แล้วผมก็เข้าไปดูทางผู้บาดเจ็บที่รับการปฐมพยาบาลอยู่ ในส่วนของภาพที่เห็นเนี่ยคือผมก็ มีน้องคนหนึ่งที่ที่ อยู่ด้านด้านนอกตัวรถแล้วนะครับ ได้รับความปฐมพยาบาลอยู่ แต่ว่าคุณลุงอีกคนหนึ่งนะครับ ก็กำลังติดอยู่ในรถ แล้วก็พยายามช่วยกันออกมา ด้วยว่าเป็นผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุการกระแทกนะก็ไม่ไม่อยากจะเคลื่อนมาก เมื่อเอาตัวมาได้แล้วก็ นำคนเจ็บวางพักเลย ซึ่งซึ่งผมก็ เอ่อเห็นแล้วว่า มันเป็นจุดที่แสงแดดมันส่องเข้าตาของคุณลุงเขานะครับ ก็เลยพยายามจะหาอุปกรณ์มาช่วยในการระบายอากาศเพื่อที่จะปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ก็มันก็มองอะไรไม่เห็นแล้วนะครับ น้องอีกคนเนี่ยเขามีเสื่อมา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 บังแดดให้แล้ว แต่ผมก็เลยว่าเออไม่มีอะไรละไอ้ที่มันใหญ่ๆกว้างๆหน่อยก็เครื่องแบบนะครับ ก็เลย นึกได้ตอนนั้นก็เลยถอดออกก่อน แล้วก็พอดีได้กับ พลเมืองดีนะครับเขาได้ช่วยกันจับเป็นที่บังแดดให้คุณตาเขาระหว่างรับการปฐมพยาบาลก็ประมาณนี้ครับ
News24 สถานีประชาชน ธีรยุทธ ชำนาญกอง ภาพข่าว สุกันวลีสุวรรณรายงาน